สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบอนเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ ที่ผมได้ผ่าหัวไว้นะครับ เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นการผ่าหัวที่แบบว่า จะผ่ายังไงก็ผ่านะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะผ่ายังไงนะครับ ผ่าไม่เป็นนะครับ ลักษณะเขี้ยวเขาก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับเขี้ยวเขา วิธีการผ่านะครับ ผมก็ผ่าคล้ายๆขนม เจ้าพิซซ่านะครับ เป็นการผ่าครึ่ง ให้เหลือแต่ เนี่ยครับเขาเรียกว่าไง เปลือกข้างนอกมันนะครับ ให้เหลือแต่ตาหนอแล้วก็ไม่ใช้สูตรหมักนะครับ ไม่มี กันเชื้อรา ไม่ได้ทาปูนแดงนะครับ ผ่าสดเสร็จปุ๊บก็ใส่ดินเลยครับ ดินแบบนี้นะครับ เหมือนหวานครับ ปลูกเหมือนหวาน ดินแบบนี้ก็ ตอนแรกมันมาเปียกๆนะครับ เป็นสูตรปุ๋ยดินธรรมดาของเราเนี่ยแหละครับ ผมก็ผสมกับกากมะพร้าวนะครับ พวกนี้นะครับ ผมเอาไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อให้เขาดูดซึมน้ำนะครับ แล้วผมก็ พรมน้ำให้ชุ่มนะครับ พอพรมน้ำชุ่มเสร็จก็ เอา พวกตาหน่ออย่างเงี้ยนะครับ วาง ข้างบนครับ วางแบบที่เห็นเลยครับ วางสเปะสปะนะครับ วางไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็วางไปเลย อยู่ๆเขาก็ขึ้นครับ ถ้าเขาจะขึ้น เนี่ยครับ ตาหน่อเขาก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เล็กๆเนี่ย เห็นไหมครับ นี่แหละครับตาหน่อเขี้ยวเขา นี่ก็เขี้ยวครับ นี่ก็เขี้ยวครับ นะ เขาก็จะดูเหมือนแห้งๆนะครับ ลักษณะแห้งมากนะครับ แต่เขาก็ยังมีหัวมานะครับ เพราะว่า ผ่า ผ่าไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เขาก็ขึ้นได้ปกตินะครับ เคยถามเพื่อนนะครับ เขาก็บอกว่ามันเหมือนเผือกนี่แหละ ผ่าเสร็จก็โยนลงไปเลย ลงไปในดินหน้าดินเนี่ย แล้วก็ฉีดพรมน้ำให้มันชุ่มๆ แค่นั้นแหละครับ เอาไปใส่ในตู้อบ เป็นเวลา 2 เดือนนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็มีลูกหลานมากมาย เป็นการขยายพันธุ์ที่ไวที่สุดแล้วครับ สุดยอด เติบโตได้เร็วมาก ท่านผู้ชมจะเอาไปทำตามก็ทำได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็แค่ตัด เสร็จหาดิน ปนกับ เนี่ยครับ เจ้ากากมะพร้าว ก็ มาวางๆแบบนี้นะครับ แบๆเสร็จปุ๊บ ฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับ กับน้ำเปล่าเราเนี่ยแหละครับ ฉีดให้ชุ่มๆๆๆฉีดเสร็จก็โรยด้วย เนี่ยแหละครับ พวก หัวนะครับที่เราผ่าเนี่ยครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ผ่าตามที่เห็นเลยเนี่ยครับ เขาก็ขึ้นครับ ขึ้นเยอะด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เขาก็มีหัวแล้ว นี่ หัวเยอะมาก ไม่ต้องไปรดน้ำเขาเพิ่มเลยครับ เนี่ยครับ นี่ก็ขึ้นเยอะมากครับ 1 2 3นะครับ ขึ้น ปลูกยังไงก็ขึ้นนะครับ ปลูกแบบไม่ตั้งใจปลูกก็ขึ้นนะครับ ก็เราไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ นึกอยากจะผ่าก็ผ่านะครับ ใช้ดินธรรมดา น้ำธรรมดา ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับ หรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ